มาณ 1 เดือนกับอีก 3 อาทิตย์นะฮะที่ผ่านมานะครับผมนะ ก็ยังสามารถดำซ่อมได้นะครับ นะ ถ้าครบ 2 เดือนเมื่อไหร่ก็จะแย่แล้วนะฮะ นะ ดำซ่อมก็ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ผลแล้วนะฮะ เพราะว่าเขาจะเริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ นะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนะฮะเก่าๆนะฮะ คลิปที่ผ่านมา ไลฟ์สดที่ผ่านไปแล้วจบไปแล้วเนาะนะครับ ช่วยกันรับชมย้อนหลังให้กับพี่เสือด้วยนะฮะ สำคัญคือนะ อยู่ในช่องอย่างน้อย 3 นาทีนะครับ ขั้นต่ำนะฮะ ไม่รวมโฆษณานะครับผมนะ อย่าลืมรับชมโฆษณาให้ด้วยนะครับผม นะ ฟังเพลงนะฮะทุกคนเนาะนะครับ ขอบคุณเพลงจากช่องทองเบศทับถนนนะฮะ ซึ่งไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ ก็เปิดให้ฟังระหว่างดูพี่เสือถอนหญ้าไปพลางๆนะครับผมนะ จะได้ไม่เบื่อกันด้วยเนาะนะครับ ดูรากหญ้านะทุกคน รากยาวมากนะครับ ดูนะ มีหลายท่านถามมานะฮะว่าเพลงที่พี่เสือเปิดนั้นเป็นเพลงของอะไร ทำไมมันเพราะจังนะฮะ นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ถามมาหลายคอมเมนต์เลยนะฮะ ในคลิปเก่าๆ ที่ผ่านมาที่เคยเปิดนะฮะ ชื่อมโหรีอีสานนะฮะ ศิลปินคือทองเบศ ทับถนนนะฮะ มโหรีอีสาน ทองเบศ ทับถนนนะฮะ มีหลายเพลงมากและทุกเพลงนั้นนะครับ เพราะจริงๆ นะฮะ ซึ่งน้องทองเบศเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสามารถทางด้านดนตรีแนวอีสานเนาะนะครับ มาจากคุณปู่คุณพ่อนะฮะ คือสืบเชื้อสายด้านดนตรีอีสานมาโดยตรงนะฮะ เขาก็เลยมีความสามารถนะ โดยการนำนะเครื่องดนตรีอีสานไปมิกซ์นะครับ กับเขาเรียกอะไร เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือสมัยใหม่นะฮะ แล้วก็ลงตัวนะฮะ เพราะมากๆ นะครับ ก็ไปหารับชมรับฟังกันได้นะฮะ ซึ่งเพลงของน้อง